คลิปนี้ผมเลยอยากให้เงาะป่าพามาหาเบิ่งเห็ดครับผมที่มาแกงกินให้เขานะผมไปตอนนี้เงาะป่าก็เอ้ามาพอดีเลยเนี่ยมามามาพี่มาพี่เงาะป่า <laughs> จังหวะดีเลยเออสิบอกอยู่พามาหาเห็ดเป็นไงมีเห็ดบ่ มีบ่
มีมีมี
อยู่ใส่เอ้าอีหลีพี่น้องมามา
นี่นี่อยู่นี่
เอาเงาะป่ามา
มามา
พี่น้อง
ฮะฮะ
โอ้บ่ได้บอกหลายเลย
เฮ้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 
นู่เบิ่งเห็ด นี่นี่นี่ เก็บเลยเนี่ยเอาไปแกงเนาะ
เอาเอาจัดไปจัดไป จัดไป
เก็บเก็บใส่เนี่ย
จัดไปจัดไปจัดไป
อืมเห็ดแดง
จัดไปจัดไป
ว่ากระตาของบ้านคุณเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยไปใส่กระตา
จัดไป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 
ไปไป ไปพี่น้องมีอีกบ่นี่
มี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 มามามาเลยมาเลยมาเลย
อยู่ใส่ มาใส่เลยน่ะ
พี่พี่พี่ พี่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 
หาเก็บเห็ด
เก็บให้เรือนบ่ไปไปเดี๋ยวมาเบิ่งนี่ก่อน
พี่พี่ โอ้
โอ้
ไป
งอปลาแน่นอนอีหลีวะ
เอา
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวของผมก่อน
เจ็บเจ็บ เจ็บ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 
ไปจะมาแย่งกันเนี่ยนี่
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแกงเอาไปแกงไปแกง
แกงเด็กแกงแค่ละ
เอาไปแกงเอาไปเอา
เดี๋ยวไปใส่ตาเดี๋ยวเจ้าได้หลายบ่นี่
เอามีอีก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 มาพี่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 
อุ้ย อันนี้ อุ้ยเห็ดบักหลายนึงพี่น้อง นี่นี่
มามา
เจ้าเป็นผู้ใดนี่เจ้าของป้าแถวนี้บ่
แมน
ป้าดเพิ่นได้เห็ดบักหลายครับผมไปหาเก็บมาบักอย่างคักเลยเอาพี่อีก
มาพี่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 
เฮ้ย
พี่พี่เฮ็ดพี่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 
โอ้ ป้าดเห็ดละโงกพี่น้องมาเบิ่งเห็ดละโงก
มามามาไป
โอ้จังคัก
เอา
ป้าดได้หนเห็ดละโงกที่นี่
เอา สวยสวยแกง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 
จังคัก โอ้แกงเห็ด
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้เห็ดยังนี่
เห็ดกอกอแดงกอแดง
ก็อ๋อก้อยแดงวะนี่โอ้
กอแดงกอแดง โอ้
โอ้เห็ดก้อยแดงพี่น้อง
สวย
One hour later.
เฮ้ย คือบ่มื้อนี้
นี่แหละเพื่อนพ่อที่แกงวะ นี่ไปแกงกินน้ำกัน
ปาด
ไป ทุกคนเดี๋ยวไปล้างเห็ดไปแกงกินน้ำกันครับผมไป น้ำซับครับผมอันนี้น้ำซับ
สิไหลลงคลองสอง
ไหลลงกองสอง ตัวนี้ละเห็ดแสบเห็ดหวาน ละโงก เดี๋ยวล้างเสร็จเราเขาไปแกงกินน้ำกันครับผมนี่ ไป
ให้ดู โอเคครับ
มาแกงเห็ดเลยเด้อพี่น้อง ตัวนี้เครื่องเขาเตรียมมาแล้วครับอยู่น้ำปลาน้ำเขาของชีละ
เออหิวแล้ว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 
เอา <laughs> หิวอีหลีมอนั่นก็เลย
หิวแล้วมาหิวแล้วหิวแล้ว
ใจเย็นๆกำลังสีแกง
อู้อู้ อู้อู้หิวหิว
เอาเอาเห็ดใส่หม้อครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนี่นี่
หิวหิวหิว หิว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 อู้อู้
โอ้เห็ด เห็ดละโงกเข้านี่ใส่ลงไปเลยพี่น้อง
อู้แซ่บแซ่บ
ต้องแซ่บอยู่แล้วล่ะ
อู้ แซ่บแซ่บ
ใจเย็นงอปลา
วิ่ง
อืมเดี๋ยวคลิปหน้านี่เจ้าไปแกงให้ผมกินเลยคลิปหน้า
วิ่ง วิ่ง เฮ้ยถ้ากินถ้ากินถ้ากิน
ต้องทากินเลยละ
ถ้ากินถ้ากิน
ใจเย็นๆแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
แดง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 แล้ว อุ้ย
อืมแกงไม่โดนหรอกไปพี่น้องจังไรก็เดี๋ยวถากแกงเห็ดเท่าสุกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมากินน้ำกันครับผมจับแซ่บน้ำกัน
แดงแดงแดง แดง
โอ้กับความความนี่เสียเลยนี่ไม่ได้กินได้แต่ความนี่แกงเห็ดสุกเลยได้เงาะเอ้ยลูกพี่อ๋อสมรวนแล้วเจ้านี่ผ่านมาผ่านทางกันเลย
หิวหิวแล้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 ว
นี่ครับใบมะขามใบมะขามกับพะยีตูลงไปเลย
หิวแล้ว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 
โอ้
อืม
แซ่บมือนี่เฮาแกงเห็ดกินข้าวปลาเลยพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ย
หมูเห็ดละโงกพี่เนี่ย นิ่มๆขอเลยเห็นลงโง่ไม่ดอกเดียวเลยนี่
หิว
เออ
โอ้ย
เดี๋ยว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 สิได้เสียมโยใจเย็น โอ้ใส่ผักอีตูไปหรอหอมแล้วพี่เนาะหอมปะ
หอม
เออเอาจะเอาเลยวะเอาเอาเสียม
แซ่บแซ่บ
เย็นเร็ว
อ่า โอ้สุดยอดของแกงเห็ดเลย
อืม อืม แซ่บหลาย
เป็นไรรสชาติได้บ่ลูกเพชร โอ้ยขาดแต่เข่าเลยบ่มีเข่าเลยนี่ว่าถือไว้ยังนี่เข่าเนี่ยโอ้ยมีเข่าก็บ่แบ่งกัน
กันว่าซิมเนาะ
อืม อาย มามาแบ่งเข่ากันแบ่งเข่ากัน
โอ้
อ่ะแบ่งเลย
ว้า
รสชาติ แซ่บปะ
สุดยอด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 ไป
งอปลานี่ต้องให้เครดิตเพิ่นเด้เพราะว่าเพิ่นพาไปสี่เป้าเพิ่นน่ะหาเห็ดได้
โอ้ โอ้แซ่บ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  อืม
เอาไปใส่น่ะ
ไป ไปแล้วไปแล้ว เผ็ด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 
โอ้เผ็ดเสืออยู่
น้ำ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 มาเด้อกินน้ำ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 
โอ้ยโอ้ย บักว่าปลา
โอ้ขอโทษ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 
บักข้าวเลยบักแกงแกงกูเลยกินอะไรแกงเห็ดกูนี่ โอ้ย บอกดู